สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการกฎหมายเบื้องต้น วันนี้ก็เสนอตอน คืนรถให้ไฟแนนซ์แล้วจบไหม ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องจากสัญญาเช่าซื้อคราวที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าเมื่อเราเอารถไปคืนให้เขา หรือถูกเขายึดรถคืนแล้ว ก็ถือว่าสัญญาเลิกกัน เมื่อสัญญาเลิกกันแล้ว มันจบสิ้นกันไหม เราต้องรับผิดอะไรต่อเขาอีกไหม หรือว่าเขาต้องรับผิดอะไรต่อเราอีกไหม ก็มาดูกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องผลของการบอกเลิกสัญญาโดยการคืนรถนะครับ ก็ขอย้อนไปจากคลิปที่แล้วสักนิดนึงที่ผมเคยบอกไปว่าเมื่อเราผ่อนไม่ไหวแล้ว สิ่งที่ควรทำก็คือนำรถไปคืนบริษัทไฟแนนซ์นะครับ ไม่ควรนำไปขายต่อไปจำหน่ายไปจำนำนะครับ อาจจะมีความผิดทางอาญาได้ ในคลิปนั้นที่พูดได้พูดไปอย่างนั้น เหตุผลที่เราอาจจะต้องผิดอาญาก็คือ รถที่เรานำมาใช้ที่เราเช่าซื้อมานะครับ ยังไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรานำไปขายไปซุกซ่อนไปอะไรก็แล้วแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์เขาไม่สามารถติดตามเอารถคืนได้ เราอาจจะมีความผิดฐานฉ้อโกงหรือยักยอกได้ ทีนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าในทางปฏิบัติแล้ว ก็เห็นมีการขายต่อ ขายรถต่อไปให้ญาติบ้าง ให้เพื่อนบ้าง เพื่อไปผ่อนต่อ อย่างนี้จะทำได้ไหม ก็เกิดคำถามตามมา คำตอบในประเด็นนี้นะครับ โดยหลักแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ ก็คือโดยหลักแล้วเราไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ เราจะเอาไปขายไปจำหน่ายโดยพลการนั้นทำไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าถ้าเจ้าของยินยอมก็สามารถทำได้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เจ้าของในที่นี้ก็คือบริษัทไฟแนนซ์ วิธีที่เขาทำกันก็คือเราก็พาผู้ซื้อรายใหม่ เข้าไปทำสัญญากับบริษัทไฟแนนซ์ อาจจะเป็นสัญญาเช่าซื้อ สัญญาซื้อขายก็ได้นะครับ แล้วแต่จะตกลงกับบริษัทไฟแนนซ์ ก็เหมือนกับการแปลงหนี้ใหม่โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้ คือเปลี่ยนจากตัวเราที่เป็นลูกหนี้ที่ต้องชำระค่าเช่าซื้อให้กับบริษัทไฟแนนซ์มาเป็นเพื่อนมาเป็นญาติของเรา ก็คือเปลี่ยนคู่สัญญากันไปเลย เปลี่ยนจากเราเป็นญาติเป็นเพื่อน อย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใด ทีนี้กลับมาประเด็นที่เราตั้งหัวข้อไว้ว่าคืนรถให้ไฟแนนซ์แล้วจบไหม นะครับ อย่างที่เรียนไปนะครับว่าการคืนรถ หรือเขามายึดรถเราทั้งสองกรณีนี้ถือว่าเป็นการเลิกสัญญาเช่าซื้อต่อกันแล้ว โดยหลักนะครับเมื่อมีการเลิกสัญญาแล้ว คู่กรณีก็ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่มีความรับผิดไม่มีสิทธิหน้าที่ตามสัญญาเช่าซื้อใดๆต่อกันแล้วสัญญาจบแล้วก็จบกันไป นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นบางกรณีเราอาจต้องรับผิด ในที่นี้ก็อาจจะต้องรับผิดในค่าเสียหายที่เกิดขึ้น รับผิดในค่าปรับ อาจต้องรับผิดค่าส่วนต่างค่าส่วนต่างที่เขานำรถที่ยึดจากเราไปขาย แล้วได้ราคาน้อยกว่าที่ระบุในสัญญาอันนี้ก็อาจจะต้องรับผิดได้แต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับ ลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าค่าเสียหาย ที่เขา สามารถเรียกร้องจากเราได้เนี่ยเขาอาศัยอำนาจตามกฎหมายใด สำหรับกรณีที่หนึ่งค่าเสียหายก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามร้อยเก้าสิบเอ็ด วรรคท้าย ซึ่งบัญญัติว่าการใช้สิทธิเลิกสัญญานั้นหากระทบกระทั่งถึงสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายไม่ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับในเรื่องความเสียหาย ถึงแม้เราจะไม่ต้องรับผิดตามสัญญาเช่าซื้อแต่ถ้าถ้าเราไปทำละเมิดต่อทรัพย์สินของเขาอย่างเช่นว่าเอาง่ายๆเราไปทุบรถเขาให้พังก่อนที่จะนำไปคืนอย่างนี้ก็ต้องรับผิดในฐานทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายรับผิดในฐานในมูลละเมิดนะครับไม่ต้องไม่ใช่รับผิดตามสัญญาเช่าซื้ออีกต่อไปอันนี้ก็เป็นการอธิบายให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าเราลดไปคืนแล้วถ้ามันมีความเสียหายเราก็ต้องรับผิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วนกรณีที่สองเรื่องค่าปรับหรือเบี้ยปรับนะครับ ส่วนใหญ่เบี้ยปรับหรือค่าปรับ เขาจะระบุไว้ในสัญญานะครับว่าถ้าเราคืนรถ ก่อนกำหนดหรืออะไรก็แล้วแต่ตามเงื่อนไขที่เขาระบุไว้ เขาสงวนสิทธิ์ที่จะเรียกค่าปรับหรือเบี้ยปรับจากเราเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ นะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นถ้ามีการเขียนสัญญาไว้เช่นนั้นโดยหลักแล้วเขาก็เรียกค่าปรับจากเราได้ แต่อย่างไรก็ตาม ค่าปรับหรือเบี้ยปรับดังกล่าวเขาจะเรียกจากเราได้ก็ต่อเมื่อ เขาได้สงวนสิทธิ์ สงวนสิทธิ์ไว้ในขณะในขณะที่เขารับรถเราคืน เขาก็ต้องมีการบอกกล่าวที่กฎหมายเรียกว่าบอกสงวนสิทธิ์ว่าจะเรียกเบี้ยปรับ แต่ถ้าเวลาที่เรารถไปคืนเขารับรับรถคืนเสร็จแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร เขาจะมาเรียกเบี้ยปรับในภายหลังอย่างนี้เรียกไม่ได้นะครับ ต่อไปก็ สำหรับกรณีอันนั้นเป็นสองกรณีนะครับค่าเสียหาย แล้วก็ เบี้ยปรับ ที่เขาสามารถเรียกจากเราได้ ก่อนที่จะมาดูตัวอย่างเรื่องค่าเสียหายเบี้ยปรับนะครับก็มาดู เรื่อง ค่าส่วนต่างจากการขายทอดตลาดรถก่อน นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ในทางปฏิบัติแล้วผู้เช่าซื้อรถมาเมื่อโดน ยึดรถกลับไปแล้วเขานำไปขาย เขายังต้องมาเรียกค่าส่วนต่างสมมุติว่า เราซื้อเขาในราคาสี่แสน เราผ่อนเขาไปหนึ่งแสน เขาก็ถือว่าเราเรายังเป็นหนี้เขาอยู่สามแสนถ้าเขาไปขายทอดตลาด ได้เงินมาหนึ่งแสน ส่วนต่างที่เหลืออีกสองแสนเขาก็มาเรียกจากเราได้ โดยในทางปฏิบัติแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วในทางกฎหมายค่าส่วนต่างตรงนี้ จะเรียกได้ไหม ก็ย้อนกลับไปดูหลักการเดิมนะครับที่ผมบอกว่ามันเลิกสัญญาเลิกแล้วต่อกันแล้วก็เรียกค่าส่วนต่างตรงนี้ไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีบริษัทไฟแนนซ์หรือบริษัทลิสซิ่งเขาเขียนไว้ในสัญญานะครับว่าถ้าขายแล้วได้ราคาไม่ครบตามที่เขาขายให้เราเขาสามารถเรียกส่วนต่างตรงนั้นจากเราได้ ซึ่งในอดีตนะครับข้อสัญญานี้ก็ มีผลใช้บังคับได้ ก็ผลก็ออกมาเป็นว่าเราลดไปคืนเขาแทนที่จะจบไม่จบเขาไปฟ้องเราแล้วเรียกค่าส่วนต่าง มากมายได้เลยในอดีตจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในปัจจุบันมีพระราชบัญญัติข้อสัญญา พระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดขึ้นแล้วนะครับ ตลอดจนมีประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่อง ให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจ ที่ควบคุมสัญญา พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนะครับ บริษัทเช่าซื้อบริษัทลิสซิ่งนะครับหรือบริษัทไฟแนนซ์ เมื่อยึดรถจากเราไปแล้วจะมาเรียกส่วนต่าง ที่ไม่พอกับ ค่ารถ ตามเซ็นตามที่เราเซ็นสัญญาไว้กับเขาโดยพลการโดยอำเภอใจไม่ได้แล้ว นะครับ ในเรื่องนี้ก็มีฎีกามีคดีอยู่คดีหนึ่งนะครับ ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องส่วนต่างคิดว่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดในลำดับต้นๆเลยนะครับก็คือกรณีศึกษาตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สอง สามสามศูนย์ทับสองห้าห้าแปด นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เลิกสัญญากันแล้ว แล้วก็บริษัท ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ ก็มาเรียกค่าส่วนต่างโดยอาศัยสัญญาเช่าซื้อนะครับ จะเรียกได้ไหม อันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าในสัญญาเช่าซื้อเขาเขียนไว้ระบุชัดว่าเขาขายรถให้เราสมมติ สี่แสน เราผ่อนไปแค่แสนเดียว เสร็จแล้วรถไปคืนเขาหรือเขายึดรถคืนไป แล้วเขาไปขายได้เงินมาแค่หนึ่งแสนรวมกันแล้วเป็นสองแสนแล้วส่วนต่างที่ขาดสองแสนเขาจะมาเรียกกับเราได้อีกไหมนะครับ ก็ตามมาดูฎีกานี้นะครับ ก็ตามฎีกานี้สัญญาเช่าซื้อระบุให้รับผิดส่วนต่างนะครับ เป็นแบบฟอร์มของเขาเลย พอเขายึดหรือว่าคืนรถไปแล้วนะครับ ก็ตามกฎหมายอย่างที่เรียนไปข้างต้นก็ถือว่าต่างสมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยายแล้ว คู่สัญญาจึงไม่มีสิทธิ์และหน้าที่ตามสัญญาอีกต่อไป นี่เป็นหลักเลยนะครับ เลิกแล้วก็เลิกกันไป ไม่มีสิทธิไม่มีหน้าที่ไม่มีความผูกพันตามสัญญาอีกต่อไปแล้ว บริษัทโจทก์ก็คือบริษัท leasing นี่นะครับ ผู้ให้เช่าซื้อจะฟ้องเรียกค่าขาดราคาส่วนที่ขายทรัพย์ที่เช่าซื้อไป หรือราคาทรัพย์ที่เช่าซื้อส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญา ตามสัญญาข้อ สิบห้า ซึ่งระงับไปแล้วไม่ได้ แล้วก็นอกจากนั้นศาลฎีกายังในคดีนี้ยังยังวินิจฉัยอีกต่อไปนะครับว่าแม้ประเด็นเรื่องเรียกได้ไม่ได้เนี่ยนะครับจำเลยทั้งสี่จำเลยทั้งสี่นี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้เช่าซื้อหนึ่งคนแล้วก็ผู้ค้ำประกันอีกสามคนนะครับแม้จำเลยทั้งสี่จะไม่ได้ยกขึ้นฎีกาแต่เป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองวงเล็บห้าโดยสรุปก็คือเรียกไม่ได้นะครับค่าขาดราคาหรือค่าส่วนต่างที่ได้ที่ขายแล้วได้ราคาไม่ครบตามที่ระบุในสัญญานี่นะครับ อันนี้ก็คือขนาดระบุในสัญญานะครับระบุในสัญญาว่าเมื่อเขายึดรถไปขายแล้วได้ราคาไม่ครบตามที่เขาระบุในสัญญาที่ทำไว้กับเราเขาจะเรียกส่วนต่างก็เรียกไม่ได้นะครับแต่ทางที่ดีนะครับถ้าไม่ได้ระไม่ได้ระบุในสัญญาถ้าเราเอารถไปคืนเขาเขามักจะให้เราเซ็นเอกสารอะไรที่บอกว่าให้เรารับผิดอย่างง้นอย่างนี้นะครับก็โดยความเห็นส่วนตัวนะครับก็ไม่มีความจำเป็นนะครับต้องไปเซ็นนะครับเพราะกฎหมายบัญญัติให้สัญญาเลิกกันเมื่อสัญญามันเลิกกันแล้วเราก็ไม่ควรไปเซ็นเอกสารอะไรให้มันผูกมัดเรานะครับอันนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องเอ่อผลในทางกฎหมายนะครับว่าถ้าคืนรถแล้วจบกันไหม จริงๆก็มีตัวอย่างคดี อีกหลายคดีนะครับตามคำพิพากษาศาลฎีกา ที่เตรียมไว้แต่คิดว่า จะพูดในคลิปนี้ก็ก็คงจะยืดยาวเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยบอกต่อโดยการแชร์ไปให้คนที่ท่านรักได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ